สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านปังปอนด์เบเกอรี่นะคะพิกัดตลาดนะคะ
ชิ้นละห้าเลยจ้าโดนัทห้าบาทเลยครับ
เป็นตลาดนัดคาวบอยมวกเหล็กนะคะอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนี่เองค่ะ ไปจ้ะเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศในร้านเลยจ้าเป็นร้านขนมปังทอดนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ไม่สดจากเตาเลยฮะชิ้นละห้าเลยครับ
ห้าบาทนะคะ ถูกมากค่ะ นี่นะคะ อ่าที่ร้านนะคะ จะมีเป็นไส้ไส้กรอกนะคะ
ไส้กรอกปูอัดหมูหยองไส้เผือกมีนะครับ
หมูหยองนะคะ โอ้คือแบบเยอะมากนะคะ
โดนัททำเองใหม่ๆเลยฮะชิ้นละห้าคร
เป็นเผือกโอ้เป็นเผือกกะทิสดันะคะ
บ
แบบนี้นะคะ ห้าบาทนะคะ ถูกมาก
ไม่สดจากเตาเลยฮะชิ้นละห้าครับคิดเสร็จหาได้เลยนะฮะโทษนะครับ
พิซซ่าก็มี
จ้าเค้กกล้วยหอมมีนะครับผม ได้ครับสิบชิ้นแถมหนึ่งชิ้นครับ สแกนได้นะ โดนัทไส้อั่ว
สวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ที่เปิดร้านกี่โมงครับผม
เปิดประมาณบ่ายสามโมงครับผม
บ่ายสามโมงพร้อมขายแล้วเหรออืมโอเคค่ะ
ใช่เขาขายแล้วครับผม
ถึงกี่โมงคะพี่
ประมาณทุ่มสองทุ่มประมาณนั้นแหละครับ
ทุ่มสองทุ่มนะคะ
จนคนหมดหรือไม่ก็ขนมหมดอะครับ
อืม โอเคค่ะ อยู่นี่ทุกวันอังคารโอเคค่ะ
ทุกวันอังคารครับผม
นี่นะคะ เป็นแบบสดใหม่ทุกวันนะคะท่านผู้ชมนะคะ ทอดกันที่ร้านเลยนะคะ ทุกที่ร้านมีทั้งหมดกี่อย่างพี่
ประมาณ20กว่าอย่างได้ประมาณประมาณนั้นแหละถ้านับจำได้เนาะมันก็ไม่ได้ค่อยได้นับเท่าไร
ยี่สิบกว่าอย่างอืม ค่ะ โดนัทนี่
มีเยอะเออ
ทำเองเหรอพี่
ใช่ทำเองหมดเลยครับผมแป้งก็ตีเองทำเองหมดเลยครับ
โอ้ สุดยอดค่ะ ห้าบาทถูกมากค่ะท่านผู้ชมนะคะ
ชิ้นละห้าครับผมสแกนได้นะครับ ทอดใหม่ๆเลยนะครับ
ห้าบาทเองนะคะ ถูกมากค่ะ
จ้าทอดใหม่ๆเลยนะครับผมโทษนะครับ ด้านบนก็5บาทนะครับ
ห้าบาทตัวเบ้อเร่อเลยค่ะท่านผู้ชม
จ้าชิ้นใหญ่ๆกันเลยพี่5บาทครับทานได้นะครับ
นี่ค่ะทอดกันร้อนๆแบบนี้นะคะ
ทอดกันร้อนๆเลยนะครับ
อันนี้ไส้อะไรพี่
ตัวนี้เป็นไส้หมูหยองครับผมมีหมูหยองธรรมดา
อืม
ตัวนี้จะเป็นหมูหยองน้ำพริกเผา
ครับผมขอบคุณครับ
มีหมูหยองธรรมดากับพริกเผาครับ แล้วก็มีพวกไส้กรอกปูอัด
ครับ
แล้วก็ไส้เผือก ไส้เผือกเรากวนไส้เองนะครับผม
อ๋อค่ะ
ครับผม เอาเผือกสดๆมากวนใส่กะทิสดอะครับ
อืม เป็นเผือกกะทิสดโอ้
ใช่ เป็นเผือกกะทิสดครับผม
ค่ะ
ตัวนั้นก็จะมีพิซซาด้านนู้นก็มีพิซซาครับผม
พิซซาเท่าไรพี่
พิซซา15บาทครับจะมีตัวเดียวที่ราคา15บาท
โอโอเคค่ะ จ้ะ
ที่เหลือ5บาททั้งร้านเลยครับผม
ครับผม ที่ร้านนี่มีขายแฟรนไชส์ไหมพี่
ไม่ไม่มีครับผมทำกันเองครับทำเอง
ก็คือส่งไหม ส่งไหม ถ้าแบบมีคนรับ
ก็ ถ้ามีคนรับไม่ไม่ค่อยส่งครับเพราะว่าคนเอาไปดูแลขนมไม่ไม่ไม่ค่อยได้ครับ
ไม่ส่งนะอ๋อโอเคค่ะ อืม
แล้วพวกนี้กำไรมันไม่ได้เยอะแยะอะไรครับ
จ้ะอืมโอเคค่ะ
แต่ถ้ามีพวกจัดเบรกกาแฟหรือว่าทำโรงทานนั้นส่วนรับครับผม
รับ อ๋อ โอเคค่ะ รับจัดเบรก รับทำโรงทานนะคะ
ค่ายลูกเสือส่วนใหญ่ก็จะมาสั่งครับผม
อืม
แต่ถ้าค่ายลูกเสือสั่งก็จะเป็นแพ็กแยกชิ้นให้ แยกชิ้นแพ็กใส่ถุงแพ็กเดี่ยวให้ครับ
โอเคค่ะ รับ ถ้ารับจัดเบรกนี่สั่งพี่เขาได้นะคะ
ใช่
เบอร์ติดต่ออะไรพี่
สั่ง สั่งได้ครับ 089 ครับ
ศูนย์แปดเก้าครับผม
035 ครับ
ศูนย์สามห้า
6941 ครับผม
หกเก้าสี่หนึ่ง โอเคค่ะ
จ้ะ
พี่
ทำใหม่ๆสดๆเลยนะครับ
คุณชื่ออะไรนะพี่
ชื่อเก่งครับผม
อ่าพี่เก่งนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ
ใช่ใช่ครับโทรมาได้เลยนะครับจ้ะ
นี่นะจ๊ะเหลืองๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมโห
จ้ะเหลืองๆครับผม
แป๊บเดียวนะพี่
แป๊บเดียวแป๊บเดียวพวกนี้มันทอดไม่นานครับ
กรอบๆเนาะกรอบนอกนุ่มใน
ใช่กรอบพวกนี้จะเป็นเกล็ดขนมปังจะกรอบครับ
จ้ะขายมากี่ปีแล้วคะพี่
ผมย้ายมาจากดอนเมืองตัวนี้ก็ได้ประมาณ10ปีแล้วครับผมตั้งแต่น้ำท่วมปี 54เนาะตั้งแต่ปี 54เนาะย้ายมาจากที่นู่น
สิบปีแล้ว โอ้
บ้านเกิดอยู่นี่แหละครับ แต่ทีนี้ไปไปขายอยู่ที่ดอนเมืองทีนี้น้ำมันท่วมช่วงปี54 เนาะผมก็เลยย้ายกลับมานั่งเล่นที่บ้านแล้วทีนี้มันเอ๊ยแต่ที่บ้านมันมีตลาดนัดเนาะก็ลองมาขายดูก็โอเค
อ๋อโอเคค่ะ อ๋อ
ผลผลตอบรับก็ดีอยู่ครับผม
ผลตอบรับดีนะคะ
ได้ได้ครับ10ปีที่แล้ว5บาทยังไงตอนนี้ก็ยัง5บาทอยู่นะครับผม
อืมค่ะ
ตอนนี้น้ำมันแพงมากแต่
ต่อให้น้ำมันแพงก็ห้าบาทนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ใช่แต่ก็5 บาทอยู่เพราะว่าคนคนกินอยู่ได้เราก็อยู่ได้เราอาศัยขายจำนวนเยอะเอา
ค่ะอืม ค่ะ สุดยอดค่ะ
ครับผม
นี่นะคะ
จ้ะ
เบ้อเร่อเลยค่ะท่านผู้ชม
ชิ้นใหญ่ๆกันเลยนะครับ
ใหญ่มากค่ะ อันนี้เป็นปูอัด
ปูอัดครับผม
นุ่มฟูเลยนะคะท่านผู้ชม
ใช่ ตัวนี้ถ้ามันมันต้องขายให้หมดทุกวันต่อวัน ถ้าเกิดไม่หมดแล้วทีนี้แป้งแป้งมันจะแข็งมันจะไม่อร่อยพวกนี้ถ้าทำสดๆแล้วมันจะอร่อย
โอ้วันต่อวัน อ๋อ โอเคค่ะ อืม
ผมเน้นขายวันต่อวันไม่ได้ขายอะไรแบบเยอะแยะมากมาย แต่ก็พออยู่ได้
จ้ะ ครับผม ต้องจิ้มนะพี่
จ้ะไม่งั้นมันจะพลิกกลับมาจ้ะมันจะกมันจะระเบิด
ระระเบิดเหรอ อ๋อ โอเคค่ะ
จิ้มให้ฟองอากาศมันออกครับ
จ้ะ ขายมาสิบปีแล้วนะคะท่านผู้ชมไม่ธรรมดานะคะ
ใช่10 ปีก็ยัง5บาทอยู่ เราไม่กล้าขึ้นเนาะลูกค้าประจำเราเยอะเนาะส่วนใหญ่ลูกค้าประจำจะทางนั้นเลย
ค่ะ แล้วขายมีที่อื่นไหมพี่ ขายที่อื่นไหม
มีครับมีก็เนี่ยวิ่งอยู่ที่มวกเหล็กมีสี่แยกต้นแคตลาดนัดสี่แยกต้นแคแล้วก็
จ้ะ วันไหนพี่
ตลาดหน้าน้ำตก วันจันทร์แล้วก็วันอาทิตย์ วันพฤหัสวันศุกร์
โอเค
ครับผมวันพุธด้วย
นะคะตามตามมาทานกันได้นะคะท่านผู้ชมนะคะ
ใช่ มวกเหล็กมีตลาดนัดทุกวันครับ
ครับ ชิ้นละห้าบาทนะคะ
จ้ะนี่ชิ้นละ5ครับโดนัท5บาทเลยครับ
อันนี้ก็ห้านะคะอืมใหญ่มาก
จ้ะปูอัดไส้กรอกนี่ผมใช้ของพวก CP หมดเลยนะ
อืม ใช้ของดีเลยนะคะท่านผู้ชม ใช้ CP เลยนะคะ อันนี้อะไรพี่
ตอนนี้หมูหยองน้ำพริกเผาครับ
อืม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
เอาแต่ขนมปังนะพี่ไม่เอานิ้วนะ
ใช่ใช่ เอานิ้วไปจุ่มทอดเลยคือกล้องจุ่มใหญ่เลย
โอเค
ทีละห้าเลยครับโดนัทห้าบาทเลยครับ
อันนี้ อันนี้คืออะไรอะพี่
ตัวนี้เป็นเกี๊ยวน้ำตาลครับผม มีน้ำตาลกับไอซิ่งสองอย่างครับ
อ๋อ อ๋อโอเค
เป็นเกี๊ยวเหมือนกันห้าบาทเหมือนกันครับ
นุ่มๆเนาะเหลืองๆเลยนะคะท่านผู้ชม ยังไม่เคยเห็นขายนะพี่ ที่นี่สระบุรีเรายังไม่เคยเห็นเลย
ใช่ใช่ครับใช่
มีที่เดียวที่เดียวนะคะ ต้องมาหาหาพี่เก่งเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ
เออใช่ครับ
ที่เดียวนะคะ
ได้เลยนะครับห้าบาทเลยครับผม
อืม 5บาท
ตัวนี้เป็นไส้เผือกเนาะตัวนี้ไส้เผือกกะทิสดครับ
จ้ะ อืม
ตัวนี้ผมใช้กะทิสดกวนไส้เนาะ
โอ้โฮ ใช้กะทิสด
ไส้พวกนี้มันจะอยู่ได้ไม่นานครับผม
จ้ะ
มันจะเสียเร็ว เราเน้นขายวันต่อวันครับ
ครับผม
ใส่ขาได้เลยครับ
ใช้ไฟพอดีเนาะพี่เนาะไม่ห้ามแรงนะ
ใช่ครับ ไฟปานไฟปานกลางครับ
อืม
แรงมากก็ทอดไม่ทันไหม้ครับผม
ไหม้
เอาไม่ทันไหม้ครับ เพราะตัวนี้มันสุกเร็วเผลอแป๊บเดียวไหม้เลยครับ
อืม 5บาทนะคะท่านผู้ชม ถูกมากค่ะ
เซ็นไว้ก่อนได้ไหมครับ โอ้ไป ชิ้นละ 5 เลยครับ มีไส้เผือกกับพริกสดนะครับ
5บาท ถูกมากค่ะท่านผู้ชม ขายมา10ปีแล้วนะคะ อันนี้คือพี่เขาทำเองหมดเลยนะ ตีปงตีแป้งนี่คือทำเองหมดเลย อันนี้อะไรพี่
ใช่ครับ
ไส้กรอกเหรอคะ
ตัวนี้ไส้กรอกครับ
เป็นไส้กรอกนะคะ
ตัวนี้ 5 บาท แต่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ไส้กรอกแดงนะ เป็นไส้กรอกของ CP เลยครับ
อืม ใช้ของดีนะคะ CP นะคะท่านผู้ชม
ร้านปังปอนด์เบเกอรี่ด้วยนะครับผม
ค่ะ
ยังไงมวกเหล็กก็ผ่านมวกเหล็กก็แวะมาทานนะครับมีอยู่ตลาดนัดทุกวันนะครับผมตลาดนัดที่มวกเหล็กเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็แวะมาลองมาทานดูนะครับผม ครับ ยังไงฝากร้านด้วยนะครับ
ค่ะ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เก่งมากนะคะค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ จ้ะ ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า
ครับผม
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ
จ้ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับผม